ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก แพทยสภาจุดตายเทวดาชั้น 14 ก็ต้องบอกว่าเรื่องของชั้น 14 นะครับที่หลายๆคนนะครับตั้งคำถามเรื่องของการป่วยทิพย์และนะครับหลายๆคนเชื่อว่าคือการป่วยทิพย์และมีการขบวนการช่วยนะครับให้นะครับนายทักษิณเนี่ยอยู่ชั้น 14 ล่าสุดก็มีข้อมูลออกมานะครับเรียกว่าใกล้หายนะเข้าไปทุกทีนะครับสำหรับนายทักษิณชินวัตรกับพวกกับกรณีป่วยทิพย์บนชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจ เพราะล่าสุดทางแพทยสภาได้เรียกหลักฐานเอกสารการรักษาและนะครับสอบจริยบันแพทย์ที่รักษานายทักษิณในช่วงเวลา 180 วันที่รักษาอาการอยู่ที่นั่นหลังจากก่อนหน้านั้นทางคณะกรรมการนะครับป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช.ได้เรียกสอบสวน 12 ข้าราชการที่เกี่ยวข้องทั้ง 3 หน่วยงานไปแล้วเช่นเจ้าหน้าที่จากเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครกรมราชทัณฑ์และแพทย์โรงพยาบาล มีรายงานว่าเมื่อวันจันทร์ที่ 16 ธันวาคมที่ผ่านมานายแพทย์อมรลีลารัศมีกรรมการแพทยสภาในฐานะประธานอนุกรรมการสอบสวนชุดเฉพาะกิจเนี่ยที่ตั้งโดยมติที่ประชุมแพทยสภาได้ทำหนังสือนะครับของแพทยสภาลงวันที่ 16 ธันวาคม 257 ถึงแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจสำนักงานตำรวจแห่งชาติรวม 3 หน้ากระดาษมีใจความโดยสรุปว่าให้แพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจสำนักงานตำรวจแห่งชาติชี้แจงข้อเท็จจริงและส่งพยานหลักฐานและวัตถุพยานเพื่อประโยชน์แก่การพิจารณาจริยธรรมดังนี้ 1 ก็คือคำชี้แจงรายละเอียดเกี่ยวกับการเข้า รับการรักษาพยาบาลของผู้ป่วยชายนายทักษิณชินวัตรทั้งหมดโดยละเอียด 2 ขอทราบชื่อนะครับสกุลแพทย์ทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับการดูแลรักษาผู้ป่วยนายทักษิณชินวัตรรวมถึงเลขใบประกอบวิชาชีพรวมถึงคำชี้แจงของบุคคลในข้อที่ 2 เกี่ยวกับขบวนการตรวจการวินิจฉัยการดูแลรักษาในรายของผู้ป่วยนายทักษิณชินวัตรโดยละเอียด ที่น่าสนใจก็คือหนังสือดังกล่าวยังระบุอีกว่าเนื่องจากนายทักษิณเป็นผู้ต้องขังที่ส่งตัวไปรักษาตัวนอกเรือนจำเกินฝ่า 30 วันและหาก60 วัน 60 วันและ 120 วันตามลำดับตามที่กำหนดในข้อที่ 7 ของกฎกระทรวงก็คือกระทรวงยุติธรรมการส่งตัวผู้ต้องขังไปรักษาตัวนอกเรือนจำที่กำหนดให้ผู้บัญชาการเรือนจำมีหนังสือขอความเห็นจากอธิบดีกรมราชทัณฑ์พร้อมกับความเห็นของแพทย์ผู้ทำการรักษาและหลักฐานอื่นๆที่เกี่ยวข้อง และรายงานให้ปลัดกระทรวงยุติธรรมและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมทราบตามลำดับดังนั้นจึงขอความเห็นของแพทย์ผู้ทำการรักษาและหลักฐานอื่นๆที่เกี่ยวข้องดังกล่าวนะครับที่ก็คือการขอความเห็นของแพทย์ผู้ทำการรักษาและหลักฐานอื่นๆที่เกี่ยวข้องตอนที่แพทย์ทำรายงาน3ครั้งคือถึงอธิบดีกรมราชทัณฑ์ปลัดกระทรวงยุติธรรมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมในช่วงที่ครบ30วัน60วัน120วันตามลำดับโดยให้ส่งรวมมาให้อนุกรรมการทั้งหมด นอกจากนี้อนุกรรมการสอบสวนของแพทยสภายังขอให้ส่งสำเนาใบส่งตัวเพื่อเข้ารับรักษาต่อสำเนาเวชทะเบียนสำเนาบันทึกการผ่าตัดสำเนาบันทึกการให้ยาระงับความรู้สึกสำเนาบันทึกการพยาบาลสำเนารายงานทางของการแพทย์และเอกสารหรืออื่นเอกสารอื่นๆใดที่เกี่ยวข้องกับการรักษาพยาบาลเช่นภาพถ่ายทางรังสีวินิจฉัยผลการตรวจรังสีผลจากการตรวจของห้องปฏิบัติการหรือเอกสารใดๆที่เกี่ยวข้องกับการรักษาของนายทักษิณชินวัตรโดยให้ระบุหมายเลขหน้าเอกสารและให้เจ้าหน้าที่ลงนามรับรองเอกสารทุกหน้าด้วย ขอตั้งแต่วันที่ 23 สิงหาคม 256 ที่ผู้ป่วยถูกส่งตัวต่อรักษานะครับไปที่โรงพยาบาลตำรวจจนกระทั่งผู้ป่วยถูกจำหน่ายออกจากโรงพยาบาลตำรวจซึ่งถือว่าเกี่ยวข้องกับการพิจารณาจริยธรรมในครั้งนี้โดยขอให้ท่านทำคำชี้แจงพร้อมพยานหลักฐานที่สนับสนุนคำชี้แจงเป็นลายลักษณ์อักษรตามประเด็นดังกล่าวข้างต้น โดยให้ส่งมาให้คณะกรรมการสอบสวนนะครับชุดเฉพาะกิจภายในวันที่ 15 มกราคม 2568 เอกสารสำคัญของแพทยสภาดังกล่าวระบุ ได้เห็นหนังสือดังกล่าวของแพทยสภาที่มีไปถึงแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจแล้วนะครับก็ต้องบอกว่าหน้ามืดกันเลยทีเดียวสำหรับบรรดาแพทย์ทั้งหลายที่รักษาอาการนายทักษิณชินวัตรเพราะเป็นการให้รายงานการตรวจรักษาอย่างละเอียดและทุกขั้นตอนรวมไปถึงรายชื่อของแพทย์ที่รักษาทุกคนพร้อมทั้งขีดเส้นให้ชี้แจงภายใน 15 มกราคมปีหน้าซึ่งก็เหลือเวลาอีกไม่มากนัก เพราะนี่คือการเรียกเอกสารหลักฐานที่ไม่อาจปฏิเสธได้เลยเพราะเป็นหน่วยงานที่บังคับด้านมาตรฐานจริยธรรมโดยตรงนะครับจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่ผ่านมาการตรวจสอบของหน่วยงานอื่นไม่ว่าจะเป็นกรรมาธิการคณะต่างๆของสภาไม่สามารถดำเนินการได้นะครับเจอการบ่ายเบี่ยงต่างๆนานาอ้างเป็นความลับของคนไข้เปิดเผยไม่ได้แต่สำหรับแพทยสภาแล้วถือว่าเป็นผู้คุมกฎตัวจริงและยังมีผลต่ออนาคตต่อวิชาชีพแพทย์ในอนาคตอีกด้วยดังนั้นถือว่างานนี้ถึงขั้นกับขนหัวรุกกันเลยทีเดียวขณะเดียวกันหากมองในมุมของแพทย์ที่ให้การรักษานายทักษิณชินวัตรก็ต้องบอกว่าพลาดไม่ได้เลยและการให้การต้องสอดคล้องไปในทิศทางเดียวกันหากใครนอกลู่นอกทางก็จะเสี่ยงพากันลงเหวทั้งหมดแต่ก็อย่างว่าหากมีการกระทำความผิดก็ที่ย่อมจะทิ้งนะครับเรื่องของร่องรอย เอาไว้จนได้ และที่สำคัญฝ่ายตรวจสอบเป็นผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์ระดับอาจารย์ทั้งนั้นย่อมจับทางได้อยู่แล้วนะครับหากมีพิรุธอะไรขึ้นมาอีกทั้งเมื่อฟัง จากคำพูดของนายแพทย์อมรรีรารัศมีประธานอนุกรรมการที่ตรวจสอบเรื่องนี้ก็ไม่ธรรมดาเรียกว่ามีเกียรติยศสูงสุดมาแล้วและยังเคยเป็นถึงแพทยสภาสมาคมและนะครับกรรมการแพทยสภามาก่อนที่สถาบันนะครับควบคุมดูแลด้านวิชาชีพการแพทย์และสาธารณสุขยิ่งหายห่วง หากให้สรุปนาทีนี้ก็คงต้องบอกว่านะครับการสอบของแพทยสภาคราวนี้อีกทางหนึ่งมันก็คือเบิกทางไปสู่หายนะอีกชั้นหนึ่งนั่นคือหากผลออกมาในทางลบแน่นอนว่านอกจากจะต้องกระทบกับบรรดาแพทย์ทั้งหลายที่เกี่ยวข้องแต่นั่นยังหมายถึงหายนะที่ส่งตรงไปถึงนายทักษิณชินวัตรอีกด้วยเพราะจะนำไปสู่สเต็ปต่อไปสำหรับการเอาผิดตามมาอีกหลายเรื่องเพราะหลักฐานของแพทยสภาย่อมต้องส่งถึงคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติที่รอไต่สวนข้อเท็จจริงซึ่ง <coughs> ต้องรอหลักฐานชิ้นนี้ด้วยอยู่แล้วนะครับเรียกว่านะครับลุกลามบานปลายกันเลยทีเดียว ดังนั้นงานนี้จึงบอกได้ว่าเมื่อองค์กรทางการแพทย์อย่างแพทยสภาขยับอย่างชัดเจนแบบนี้เชื่อว่าอีกไม่นานก็ต้องรู้ความจริงว่าใครนะครับเสี่ยงติดคุกต้องสูญเสียวิชาชีพบ้างอีกทั้งหากผลสอบออกมาเป็นลบนะครับมันก็จะกลายเป็นสารตั้งต้นนะครับสำหรับการเอาผิดนายทักษิณชินวัตรจะกระทบเป็นลูกโซ่นะเมื่อเป็นแบบนี้แล้วจะไม่เรียกว่าเสี่ยงหายนะแล้วมันก็นะครับไม่เกินจริงนะครับก็ต้องบอกว่าวันนี้นะครับเรื่องของนายทักษิณชินวัตรเรื่องของชั้น 14มันทำลายขบวนการยุติธรรมระบบนิติธรรมนิติรัฐอย่างชัดเจนและที่สำคัญมันทำลายวิชาชีพ โดยเฉพาะนะครับวิชาชีพของแพทย์นะครับที่ออกมาวันนี้นะครับขบวนการยุติธรรมที่มันไม่ยุติธรรมเนี่ยนะครับทำให้เราเห็นอะไรหลายอย่างทำให้มีการช่วยเหลือกันนะครับของพวกพ้องวันนี้ก็ต้องรอดูนะครับว่านะครับตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะครับทางโรงพยาบาลตำรวจอ้างอย่างเดียวว่าเอกสารไม่สามารถส่งให้ได้เป็นความลับนะครับของผู้ป่วยแต่วันนี้นะครับแพทยสภาเมื่อขอแล้วคุณต้องส่งให้ทั้งหมดและที่สำคัญแพทย์ที่ทำการรักษาคงจะตบตาคณะกรรมการไม่ได้แน่และที่สำคัญนะครับตอนนี้นะครับ สมาชิกแพทยสภากลุ่มหนึ่งนะครับได้มีการลงชื่อแล้วตั้งประเด็นต่างๆนะครับในข้อสังเกตในเรื่องราวต่างๆบอกได้เลยครับว่างานนี้นะครับขบวนการช่วยทักษิณไม่รอดแน่ถึงข่าวหายนะอย่างแน่นอนนะครับรอวันเลยครับ68นี้นะครับมันแน่ๆนะครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรขึ้นหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ